ทำไมครูพี่นี่ถึงใช้ Jitlink เหรอคะ หลายคนนะคะมาถามครูพี่นี่เยอะมากๆเลยว่า เพราะอะไรถึงใช้ Jitlink แล้ว Jitlink มันคืออะไรวันนี้นะคะ ตอบทุกคนเลยนะคะว่า Jitlink นะคะมันคือนามบัตรอัจฉริยะค่ะ เดี๋ยวนี้เอาแล้วค่ะสำหรับใครที่ยังใช้แจกนามบัตรที่เป็นกระดาษอยู่นะคะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าวันนี้หลายคนอยู่ในทุกแพลตฟอร์ม หลายแพลตฟอร์มมากๆ การที่เราจะต้องคอยแจกว่าอันนี้ Facebook อันนี้ Instagram อันนี้ TikTok คนที่จดคนที่จำก็โอ้ยจำไม่หวัดไม่ไหวค่ะ แต่พอมี Jitlink นะคะ เราสามารถเอาทุกธุรกิจของเรา ทุกสื่อโซเชียลของเรามารวมอยู่ใน Jitlink นี้ค่ะ ยกตัวอย่างอย่างกับ TikTok ใช่ไหมคะ เราแปะลิงก์ได้เพียงอันเดียว บางวันก็เดี๋ยวแปะไลน์เดี๋ยวแปะ Facebook วุ่นวายไปหมดค่ะ แต่พอมี Jitlink นะคะ โอ้ยง่ายมากเลยค่ะทำให้ทุกคนนะคะ รู้หมดเลยค่ะ อยากตามครูพินี่ตรงไหนเหรอคะ แค่คลิกเท่านั้นเอง อยากรู้ว่าครูพินี่ขายอะไรเหรอคะ ก็แค่คลิกอีกเช่นกันค่ะ ง่ายมาก ใครที่อยากให้ชีวิตนะคะ มันง่ายขึ้น และอยากให้คนรู้ว่าเราทำอะไร โดยที่ไม่ต้องบอกทีละอย่างทีละอย่างทำให้คนรู้สึกว่าทำไมมึงเยอะขนาดนี้ทำไมทำอะไรหลายอย่างขนาดนี้ เมื่อยปากเจ็บคอค่ะ แค่มี Jitlink อันเดียวนะคะคำตอบจะอยู่ที่นั่นเลยค่ะ ถ้าใครนะคะ อยากรู้ว่า Jitlink คืออะไร อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะครูพี่นี่บอกเลยค่ะ สามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้ก่อนตัดสินใจค่ะ นี่คือข้อดีนะคะ เราโคตรแฟร์ค่ะ นอกจากใช้แล้วนะคะ ยังสามารถสร้างรายได้ จากการเริ่มต้นเพียงเงินแค่ 500 บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าใครสนใจอยากรู้ว่าทำอย่างไรนะคะ พิมพ์ inbox ข้างใต้ หรือจะคลิกใน Jitlink ครูพินี่นะคะ แล้วมาคุยกันเป็นการส่วนตัวยินดีให้คำปรึกษานะคะ